สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นช้างแมมมอธแล้วก็ช้างไทยนะคะ จะชนกันให้น้องๆดู โดยมีเพื่อนๆนะคะ มันเฝ้าดูอยู่ก็คือม้าลายกระต่ายแล้วก็มังกรบิน เราเปิดให้เขาชนกันดีกว่า นี่ ตัวไหน อืม อ้าวยังไม่ไปถึงไหนแล้วช้างเร็วๆมีเจ้างาเดียวนะคะ ช้างไทยเจ้างาเดียวนี่สู้เลยสู้สู้ สู้สู้สู้ นี่ อ้าวอ้าวช้างไทยสู้สู้แมมมอธสู้สู้กระต่ายบอกสู้สู้สองตัวทั้งสองตัวเลยใครจะเป็นนี่นี่เกี่ยวกันอยู่ตรงนี้น้องๆเห็นไหมเนี่ยมันเกี่ยวกอดกันอยู่ ไหน ม้าลายม้าลายเชียร์ตัวไหนเอ่ย เชียร์งาเดียวใช่ไหมงาเดียวนี่งัด นี่แทงไปเลยไงแทงมันไปเลยเนี่ยเป็นไง เจ้างาเดียวสู้สู้ อืม อืมดูขาเจ้าแมมมอธด้วย ไหนเอาโอ้ยอุ้ยโอ้เป็นไงเอา อืมโอ้โหโหเก่งมากเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราแพ้ เชียร์เจ้าช้างไทยนะคะน้องๆไหนสู้กันไปเลยว้าว น่า สู้กันเลยพี่ช้างไทยเนี่ยเหยียบ เหยียบหัวมันไปเลยเนี่ยข้ามีวิชาตัวเบานะในเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเนี่ย อ่าเป็นไงล่ะพี่ช้างไทยยังเก่งเลยเหยียบ เหยียบไปเลยเนี่ย จัดการมันเลยว้าวล้มไปแล้วนะคะน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะน้องๆผู้ชนะในในการชน โอเค วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย